สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้นะครับ มาพูดคุยกันถึงเรื่องของ ลาวพัฒนานะครับ ของวันที่ วันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องวิน วินเลขดับนะครับ วินเลขดับ ก็มาดูกันถึง รอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้วก็ วินดับที่ให้ไปก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หกนะครับ ปรากฏว่าผลที่ออกก็คือศูนย์ สาม ศูนย์ สาม สาม สามนะครับโอ้ยผมน่าปวดหัวเลยครับ คือวินรอบนี้นะครับไม่ผ่านนะครับ วินดับกลายเป็นวินเด่นซะงั้นนะครับ ก็ ขอไปสมาชิกทุกท่านนะครับขอไปสมาชิกทุกท่าน ครับในรอบนี้นะครับก็เดี๋ยวก็ ว่ากันใหม่นะครับว่ากันใหม่นะครับ ก็เดี๋ยว ไม่ผ่านนะครับรอบที่แล้วนะครับก็ มาดู มาดูกันใหม่นะครับรอบนี้นะครับว่า วินดับ ว่าวินดับนะครับจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ มาลุ้นกันมาลุ้นกันนะครับลุ้นกันลุ้นกัน ก็ เป็นวันที่สามนะครับสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ วินดับที่ได้นะครับก็คือ สาม เจ็ด เก้า สอง สี่ สามนะครับ ก็ วิธีการจับพื้นเลขดับนะครับก็จับแล้วก็ เรียงกันไปเลยนะครับก็คือมีสามเจ็ดนะครับ สามเก้าครับ สามสอง สามสี่ แล้วก็สามสาม เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดสาม เก้าสอง เก้าสี่ เก้าสาม สองสี่ สองสาม แล้วก็สี่สามครับผม โอเคนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่ารอบนี้นะครับวินเลขดับจะเอาอยู่หรือ จะหรือไม่อยู่นะครับจะสอบผ่านหรือไม่นะครับรอบนี้นะครับก็ วินดับนะครับเหมาะสำหรับเอาไปตัดเลขนะครับตัดเลขนะครับ แต่ แต่ที่ผมบอกนะครับถ้าเกิดว่า สมาชิกคิดว่า อ่ามันมีเลขเด่นนะครับเลขเด่นนะครับก็ สามารถ จับไปเป็น จับวินไปเป็นเลขเลขเด่นได้นะครับ ก็ นะครับก็มาลุ้นกันนะครับมาลุ้นกันนะครับว่า วันที่สามนะครับ มิถุนาหกเจ็ดนะครับว่าวินเนี่ยจะเอาอยู่หรือไม่อยู่นะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับวินดับไปกับทำบุญทำล่างนะครับ วินวินดับไปกับทำบุญทำล่างนะครับ ก็ ค่อยมาลุ้นกันนะครับว่าจะสอบผ่านหรือเปล่าครับ นะครับ ก็ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ก็จบคลิปลงเพียงแค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ ที่รับชมนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับขอบคุณขอบคุณครับ